ไหม
ครับ
ก็สปอร์ตวันนี้มาครับ
ครับผมวันนี้ก็มางาน Supersports นะฮะโอ้ดีใจมาก
เออ
จริงๆอะเขาขายเครื่องออกกำลังกายทุกอย่างอยู่แล้ว เป็น one stop service ของทุกกีฬา แต่วันนี้เราพูดถึงเรื่องฟุตบอล นะฮะว่าเรามีทุกอย่างจริง ๆ ที่แบบคุณต้องการเกี่ยวกับฟุตบอลไม่ว่าเป็นรองเท้าถุงเท้าสนับเข่าสนับแข้งมีหมด
เสื้อสำหรับทีม
ผมไม่เป็นทีมเยอรมันครับ เราก็เชียร์บอลอยู่แล้วตั้งแต่เด็กใช่
มี
พี่ดูบอลป่ะพี่เตะบอลด้วยไหมฮะ
ดูแต่นักบอล
เตะ
ดูแต่นักบอล
ดูแต่นักฟุตบอลที่แบบชื่นชมชื่นชอบนักฟุตบอลที่เราชื่นชอบ
ครับผม ก็จริงๆอะผมชอบดูตั้งแต่สมัยแบบอังกฤษเก่าๆมีเดวิดเบคแฮม เอาไมเคิลโอเว่นในยุคนั้นเลยครับ
อย่างเสื้อนี่มันเป็นแฟชั่นด้วยใส่ด้วยมันเป็นไงบ้างครับ มา
ใส่สบาย วันนี้แต่งตัวสบายๆใส่กางเกงยีนกับเสื้อก็ได้ใส่ไปไหนก็ได้ แล้วก็ใส่สร้อยอีกอันหนึ่งก็เท่แล้ว
เดี๋ยวนี้เสื้อบอลมันก็มีความ
รีวิวเสื้อแล้วหนึ่ง
เท่ความอะไรอยู่แล้วไหม
ครับ
สามารถใส่ได้
คือเดี๋ยวนี้การแต่งตัวมันไม่จำกัดแล้วว่าเราต้องใส่ชุดอะไร แค่นี้ก็โอเคแล้วเสื้อฟุตบอลใส่สบายกว่าเสื้อยืดปกติด้วย
อืม
ระบายอากาศดีด้วยเหมาะกับอากาศบ้านเราด้วย
เท่ด้วย
เท่ด้วยแล้วก็ขิงชาวบ้านได้ด้วยบางทีแบบเฮ้ยเยอรมันด้วยเราชนะ
เออ
จริงๆช่วงนี้ต้องใส่สีแดง
เออทำไมอ่ะ
แมนยูพี่นี
เออ่
action สิ
เมื่อกี้เขาถามบนเวทีว่าชอบทีมอะไรก็ไม่กล้าพูด เพราะเดี๋ยวมีคนเสียใจ
เออ
react เรายังไงหลังจากแบบแมนยูนั่งลงเอฟเอครับ
แมนยู ก็อย่างเงี้ยก็รอมานานแล้วเหมือนกัน <laughs>
อยากให้ฝากครับ ก่อนครับ
ก็ฝาก Supersports นะครับเป็นจุดศูนย์รวมของเครื่องออกกำลังกายทุกๆอย่าง
อืม
เลย ใครที่เล่นกีฬาทั้งฟุตบอลทั้งบาสทุกๆอย่างที่อะไรไม่ออกมาที่นี่มีแต่อุปกรณ์การกีฬาจนถึงเครื่องแต่งกายนะครับที่นี่ที่เดียว Supersports ครับ
พี่ไม้หัวหิน ร้อนมาก
ความเซ็กซี่ของ
หัวหินร้อนมาก
ร้อนมากอากาศร้อนมาก
คุณ ฮอต
ยังไงไหม
อ๋อ เรียกว่ามีคนคอมเมนต์ว่าหัวหินร้อนมากจะบอกผม
เดินแบบ
เห็นแล้วมัน
ยัง
เออ
รู้สึกร้อน
ไงบ้างเอ่ย
เออเห็นแล้ว
พี่ไม้เห็นแล้วรู้สึกร้อน
ครับผม ร้อน
อืมอืม
ก็เลยต้องถอดมาหน่อย
ก็เลยต้องถอด
ใช่ต้องถอดเสื้อว่าร้อนพี่
อืม
เป็นไงคะทริปนี้ที่หัวหิน
ก็ดีครับดีสนุกดีฮะ
ใครเป็นคนก่อตั้งทริปนี้คะ
พี่อ้ำ จริงก็ก่อตั้งมาตั้งแต่เดือนที่แล้ว
อืมอืม
ว่าใครจะไปกันก็ลงชื่อเราก็ไปเลย ครับเราก็ฟิตหุ่นเลย
คือฟิตหุ่นเพื่อเตรียมไป
ฟิตเพื่อไปงานนี้
ก็งานนี้ด้วยเพราะว่าเวลาไปเนี่ยสาวๆบางทีเขาจะถ่ายรูปเราต้องพร้อม
ถึงนี้เลย อ๋อ เออ
ก็มีพี่ป๊อปคุณเกษมก็โอ้โหดีมากเลย
เออ
แต่มัน Amazing ว้าวมากเลยนะไหม
จริงเหรอพี่ จริงๆมันมีว้าวกว่านี้นะยังไม่ได้ลง
ว้า
เออ
ว รอติดตามเหรอ
ตอนนั้นเธอก็คือแบบ
ไอ้เริ่มขิงละ
ก็รอติดตาม
อันนี้ที่ปล่อยมาเป็นแค่ teaser เหรอ
เป็นเรียกว่าถ้า 100% ที่ปล่อยไปมันก็ประมาณแบบ 70%
อืม
นี่
มันยังขาดอะไรที่ว่า
มันยังขาดอะไรเหรอ
จะเธอเรามันต้องเติม เพิ่ม ส่วนไหน มันฟิต
ทุกส่วนเอาให้ชัดขึ้น
เออ
ใช่ตอนนี้เทรนด์มันเปลี่ยนแล้วเมื่อก่อนคนชอบแบบ อาจจะกล้ามบึกหน่อยเดี๋ยวนี้เราจะเป็นกล้ามแบบ lean ชัดๆเห็นเส้นเลือด ใช่ไหมชอบไหมฮะ
ชอบ
สาวชอบไหม
ชอบสิ
ดูแล้วมันมีความรู้สึก
มันต้องหนักขนาดไหนฟิตหนักขนาดไหนมันถึงจะ
ฟิตเท่าเดิมแต่เปลี่ยนการกิน ใช่แล้วก็กินที่แบบ
อืม
lean ขึ้น clean ขึ้น
เราก็มีเทรนเนอร์มาดูแล
มันน้อยลง ครับ
ตั้งเทรนเนอร์ตั้งอะไรมา
อ๋อมีครับเทรนเนอร์ train มาเป็น10 ปีแล้วเทรนเนอร์จัน ครับ
เราแซ่บแล้วฝั่งผู้หญิงก็ไม่
ฟัง
โหเขาแซ่บกว่าเราอีก
แพ้กันเลย อืม
โอ้ทางนู้นเวลาเขาทำอะไรอ่ะเขาแบบ
เราทำถูก
เออ
อืม
ทำอะไรด้วยแล้วเหนื่อย เมื่อก่อนเล่นละครด้วยกัน
อ่า
ก็เหนื่อยมากเพราะว่าเวลาเขาแบบเวลาเขาอยู่ในฉากเขา energy เขามาเต็มแล้วเขาผลักเราขึ้นไปไกลกว่าจุดที่เราคิดอีก
ค่ะ
เออ
ออกกำลังกายก็เหมือนกันโอ้โห หนักมากตอนนี้คือแบบ ดูดีอ่ะ
อืม
ผอม
ตอนไปออกกำลังกายด้วยกันแบบมีการแบบแข่งกันไหม
เด้งดึง ตลอด
<laughs>
คือออกกำลังกายเนี่ยมันก็จะมีแบบ คือถ้าถึงกล้ามท้องอ่ะแสดงว่า
ค่ะ
เขาไปไกลกว่าเราแล้วเขาก็เดินมาเฉียดเราเขาถึงกล้ามท้องแล้วนะ
เออ อ่า
อะไรเงี้ย แสดงว่าการเล่นเข้มข้นพักน้อย ครับแล้วก็คุมการกินเก่งด้วย
แต่มีคน แต่ก็มีคนมาแซวนะคะว่าสองคนนี้แข่งกันแซ่บกันหรือเปล่า
เออ
อะไรแข่งกันแซ่บเหรอ
ใช
ใช่ใช่
่
เรียกว่าแข่งกันดูแลสุขภาพ
เออ
ใครเป็นคนถ่ายรูปให้คะ
ผมครับ
อ่า
ของผมก็เขาเนี่ยฮะ แต่ของผมจะถ่ายเยอะหน่อยเพราะถ่ายไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ ถ่ายเขาตัวสั้นน่ะถ่ายอะไร
เออเออ
ปัญหารูปแรง
ใช่ ขนาดจับมือผมถ่ายอ่ะ
อ่า
ยังไม่ได้ดั่งใจอีกอ่ะเดี๋ยวครั้งหน้าต้องจ้างช่างกล้องมาด้วยแล้ว
เออก็แสดงว่าเวลาเราลงรูปเราคือ support กันส่งเสริมกันเต็มที่ลงรูปแบบ
ก็ช่วยกันดูครับ
เออ
และในสายตาเราเราคิดว่าเขาแซ่บ
หมายถึงว่าเขาแซ่บขนาดไหน
อืม
ในสายตาเรา
พี่มีให้กี่เบอร์
อืม
เอาเต็มสิบเต็มสิบง่ายๆเต็มสิบ
ก็ต้องเต็ม10อยู่แล้ว
เออ
ไม่เพราะเห็นความทุ่มเทของเขาครับเราต้องให้เขาเต็ม10อยู่แล้วสำหรับใครไม่รู้
อืม
สำหรับเราเต็ม10
ช่วงนี้ยังไงบ้างครับ
ครับ ช่วงนี้ก็ดีครับเรื่อยๆครับอย่างตัวเขาเองเขาก็ช่วงนี้เขาทำงานหลายอย่าง ทั้งงานละครก็ถ่ายอาทิตย์หนึ่ง 3-4 วันแล้วยังต้องเจียดเวลามาทำ คอนเทนต์งานอื่นๆที่ชอบด้วย แล้วก็มี Product ที่เขากำลังจะออก
อืม
อีก 2-3 ตัว ครับเดี๋ยวเดือนหน้ามีไลฟ์สดด้วยกันด้วยนะครับวันที่6 เดือน 6ครับ ขายของเลย ของเขา
เรียกว่างานคู่ก็ติดต่อมาเรื่อยๆนะคะ
ก็เรื่อยๆครับ
ก็มีเกณฑ์กา รับงานแบบยังไงบ้างคะในการ
เกณฑ์ไม่มี เกณฑ์หนึ่งเราดู Product ก่อนว่า Product คืออะไร เออถ้าเป็น Product ที่อยู่ในตลาดอยู่แล้วก็สูงรับรองในตลาดมายาวนานแล้วเราโอเคถ้า Product ที่เราไม่ได้ฝืนตัวเรา ครับแต่ถ้าเป็น Product ที่เป็นแบบ Product ในโซเชียลเราก็ต้องเลือกก่อนต้องลองใช้จริงๆก่อนว่ามันดีจริงไหมก่อนที่เราจะรับงานใช่
โอเคค่ะ